มาเริ่ม challenge ใหม่สุดๆกันเลย หุ่นยนต์เกรซกำลังหิวมาก ทุกคนจะทำอะไรให้เธอกิน มีเวลาไม่มากแล้วนะ อะไรอ่ะ ไม่ เราขยับไม่ได้ โอเค ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง ฉันต้องการไอศครีม เออเออเย็นจังอะมือฉัน เกรซต้องเห็นฉันแน่ๆเลย ตรวจพบการเคลื่อนไหว ทำลาย ทำลาย เฮ้ยมือมือฉันเฮ้ยมันร้อนมากเลย เธออะไรเธอยิงเลเซอร์ใส่แซก ฉันต้องการไม้เฮ้ยมันยากมากที่ใช้มือได้แค่มือเดียว ฉันต้องทำให้ได้ เออใช่แล้วดูสิ ฉันสร้างชิงช้าสวรรค์จำลองขึ้นมา เจ๋งไปเลย ฉันชอบ ตรวจพบการเคลื่อนไหว อะไรนะ การเคลื่อนไหวอะไร ไม่มีอะไรหรอก ฉันค่อยๆใส่ไอศครีมรสต่างๆลงไป สีเหลือง สีเขียว มีสีฟ้าด้วย เรียบร้อย และทีนี้ฉันจะไม่ขยับตัว จิว เตรียมตัวฮะใช่แล้ว ทำไงดีอะ เอาเฟรนช์ฟรายส์มาอ่าหวังว่าเธอจะไม่สังเกตเห็นฉันนะ มาสร้างหอคอยเฟรนช์ฟรายกันเถอะ ดูสิ เหมือนกับเกมจังก้ามันฝรั่งเลย เจ๋ง การเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหว ค้นหาแหล่งที่มา ตรวจพบแหล่งที่มา อะไรนะ ไม่ไม่ไม่มันฝรั่งทอดชิ้นสุดท้าย ต้องค่อยๆวางเฮ้ยตื่นเต้นเป็นบ้าเลย รู้สึกแย่แทนจิวจัง โอ้ไอเดีย มาทำให้เธอเย็นสักหน่อยดีกว่า ใช้สเปรย์แช่แข็งแบบเนี้ย โอ้ยใช่ รู้สึกดีจังชิ้นสุดท้าย เสร็จไปแล้ว เสร็จแล้วล่ะ มันคือจังก้ามันฝรั่ง เออห้ามขยับ มีคนขยับหรือเปล่า เอ้าไม่นะ มีการเคลื่อนไหวทำลาย ไม่ใช่ที่ฉัน เธอพลาด โดนัทออกมา perfect โอ้ฉันต้องทำแบบนี้เพิ่มอีก หุ่นยนต์เกรซจะช่วยฉันในเรื่องนี้ ว้าว ส่วนตัวฉันต้องอยู่นิ่งๆ แต่ฉันต้องทำอาหารต่อ แต่เกรซกำลังมองอยู่ ทำยังไงดีแซคช่วยเบี่ยงเบนความสนใจหน่อยอ๋อแน่นอน เกรซมองฉันสิ ตรวจพบการเคลื่อนไหว ทำลาย ทำลาย อ๋อขอบใจนะแซค ตอนนี้ทำอาหารต่อได้แล้ว วางโดนัทซ้อนกัน ทำเป็นสะพานโค้งแบบเนี้ย ใช่แล้วสะพานโค้งหลากสี จากนั้นก็เทช็อกโกแลตหลายสีเคลือบลงไป ออกมาน่ากินมากเลยอะ ลองได้แล้วเกรซ โอ๊ย พวกเธอทำอะไรมาให้ฉันกิน มาเริ่มจากไอศครีมกัน จะเป็นยังไง ใช่ มันอร่อยมากฉันชอบ ฉันอยากลองไอศครีมรสอื่นอีก หมุน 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 โอ๊ย หลดเลย มีอะไรอีกบ้าง โดนัทเหรอ น่าสนใจไม่เคยกินโดนัทมาก่อน มาลองสักชิ้น อร่อย แต่ช็อกโกแลตยังน้อยไปนิด ต้องจิ้มสักหน่อย ลองได้ อร่อยจนหยุดไม่ได้เลย ฉันกินโดนัทจนหมด โดยไม่ทันสังเกต อร่อยมาก แล้วนี่คืออะไร หอคอยเฟรนช์ฟรายส์ฉันไม่อยากลองเลยซ้ำ เคลื่อนไหว เคลื่อนไหว ทำลาย ทำลาย ฮะ สวัสดีทุกคน ฉันเองบาร์บี้ ทำของอร่อยๆให้กินด้วยนะ แน่นอนฮะมาเริ่มจากเบอร์เกอร์สีชมพูกันเถอะ ฉันมีขนมปังสีชมพูด้วยอ๋อบีบวิปครีม และจากนั้นใส่สตรอเบอรี่ และต่อไปราดนูเทลล่าสีชมพู เบอร์เกอร์สุดพิเศษสำหรับบาร์บี้ เธอต้องชอบแน่ๆ ใส่สายไหม ด้วยละมันสวยมาก โอ้ลืมไปเลย โอ้สายไหมมาลองกันอ้าวสายไหมไปไหนแล้วแปลกจัง ฉันใส่ไว้ตรงนี้นี่นะ งั้นมาเพิ่มกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะมีคนขโมย แซคฉันรู้ นายขโมยสายไหมไป เอาคืนมานะ มันเป็นของฉันแล้ว ฉันไม่ได้ผิดนะ นี่มันอะไรเนี่ย ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า อย่ามาขโมยของฉัน เอาล่ะ พอแล้วเบอร์เกอร์ของฉันเรียบร้อย โอ้ย จมูกฉันเลยจมูกฉัน เฮ้ย เอาออกได้แล้ว ออกไปดีกว่า และฉันก็มีแม่พิมพ์รูปส้นสูง เทช็อกโกแลตลงไป เคลือบให้ทั่วรองเท้าเป็นชั้นบางๆ เยี่ยมมาก ทีนี้ก็มาฉีดสเปรย์แช่แข็งกันเลย เฮ้ยสนุกจัง รองเท้าเซ็ตตัวแล้ว จากนั้นเราจะเอาโคนมา นี่ไง เฮ้ย น่าอะไรนะ จิลเอาไปห่างๆจากรองเท้าของฉันนะ ห้ามจับ โอ้ไม่นะ มันหักเลยอ่ะแย่ที่สุด ทำยังไงดี โอ้ไอเดีย มาทำส้นสูงจากโคนไอศครีมกัน สมบูรณ์แบบ และจากนั้นใส่ไอศครีมลงไป บาร์บี้น่าจะชอบรสวานิลลา เพิ่มวิปครีมแล้วก็เชอร์รี่ ดูน่าอร่อยมาก ฉันอยากลองเองด้วยซ้ำ แต่ทำไม่ได้ มันเป็นของบาร์บี้ อ๋อ ฉันก็มีไอเดียฮะมาผ่าครึ่งโดนัทกันเถอะ ฮะ แล้วก็เอามาวางซ้อนกัน จากนั้นเสียบแท่งมัชเมลโล่ เอาสี่แท่งพอ และก็เอาโดนัทใหญ่ยักษ์มา มันใหญ่เกือบเท่าหัวฉันแน่ ดูเหมือนบอลลูนไหม โอ้ว้าว ทุกคนไอเดียเจ๋งมากเลย ฉันอยากลองโดนัทยักษ์ก่อน ฮ่า อร่อยมาก และก็มีส้นสูงสีชมพูที่มีไอศครีมด้วย สุดยอดไปเลยฉันชอบไอศครีม มาลองกัน วานิลารสโปรดของฉัน แล้วรองเท้าล่ะ อร่อยเหลือเชื่อ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบมาก และสุดท้ายเบอร์เกอร์ สวยมากเลย รสชาติเป็นไงอืม ทุกอย่างที่นี่อร่อยไปหมด ทุกคนทำอาหารพิเศษเพื่อฉันโดยเฉพาะ ฉันอิ่มมากเลย ขอบคุณนะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆ ฉันเพิ่งกลับมาจากยิม มีอะไรให้ฉันกินบ้าง ฉันต้องการอะไรที่ให้พลังงานและทำให้กล้ามเนื้อของฉันเติบโต เยี่ยมมากฉันมีไอเดียแล้ว เอาโดนัทมาโอ้ มันกลิ้งไป เธอทำหอคอยวัฟเฟิลของฉันพัง อะไรของเธอเนี่ยเอาขึ้นไปเลย ขอบคุณนะ โอ้ แป้ง ฉันต้องการสิ่งนี้ เอาแป้งมาเสียบไม้ และเราจะทำให้มันสุก เราต้องการไฟแรงๆ นี่คือสิ่งที่เราต้องการ ใช่แล้ว โอ้ไม่นะ ไอศครีมของฉันละลายแล้วเอ้ยหยุดนะ ไฟทำให้ทุกอย่างละลาย ยอดขนมปังบาเก็ตสุกแล้ว เอาโดนัทมาเสียบทั้งสองด้านทันแทนและนี่คือดัมเบลโดนัท ไอศครีมของฉันกลายเป็นมิลค์เชคไปแล้ว เอ้ยน่าเสียดายจัง ทำยังไงดี โอ้ ใช่แล้ว ฉันต้องการถ้วยรางวัลเทไอศครีมที่ละลายแล้วลงไป เจ๋ง ใส่หลอดด้วย แล้วก็ร่ม นี่คือมิลค์เชคยักษ์ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะเฮ้ย มาจากฝั่งของจิวเหรออ่าฮะฉันกำลังทุบเนื้อ ฉันอยากทำเนื้อย่างขนาดยักษ์ ใช่แล้วฮะ เรียบร้อย เอามาใส่ที่ตะแกรง รอสักครู่ แล้วมาดูกันว่าออกมาเป็นยังไง อ๋อ เออ น่ากินมากเลย ใส่ลงไปที่เบอร์เกอร์ และเราต้องการเนื้อแบบนี้อีกสักสิบชิ้น และตอนนี้เราจะมีปืนซอส ยูฮูยิงไปเลย เยอะๆ ระวังด้วยสิ เลอะเทอะหมดแล้วนะ แช่แข็งซะ โอ้ อะไรอะ น่าสนใจ มาลองกัน ว้าว ไอศครีมซอส สุดยอด และขนมปังชิ้นสุดท้าย มาร์ตี้ลองได้แล้ว โอ้ พวกเธอพยายามทำได้ดีมากเลยอ่ะ มาเริ่มจากมิลค์เชคกัน อร่อยจุงทำให้ฉันมีพลังขึ้น และนี่คือดัมเบลโดนัท มาบริหารกล้ามเนื้อกัน เยี่ยมเลย ทีนี้ก็กินได้ อร่อยจังเลย รู้สึกมีพลังยิ่งขึ้น มากันที่เบอร์เกอร์ต่อ มันใหญ่ยักษ์มากฉันไม่เคยกินเบอร์เกอร์ที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ต้องลองด่วน นี่มันน่าทึ่งไปเลย อร่อยมากๆ ฉันรู้สึกได้ว่ากล้ามของฉันมันโตขึ้น เจ๋งไปเลยทุกคน ขอบคุณนะ ฉันอิ่มแล้ว ยินดีด้วยพวกเธอทุกคนทำภารกิจสำเร็จแล้ว ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย